สวัสดีครับชอบรีวิวนะครับวันนี้เปเป้ก็จะพามานั่งแถลงการนะครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของความหอมนะและสำหรับวันนี้ครับผมก็จะหยิบเอาน้ำหอมของ perfumer ชื่อดังก้องโลกท่านหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการปรุงแต่งกลิ่นนะครับที่มีความหอมแบบกลิ่นแบบดอกไม้อบอวลหรือว่าอาจจะเป็นน้ำหอมที่แบบว่ากลิ่นแบบหอมคือแบบยืนยันความหอมว่าหอมมากๆหอมชัดเจนนะครับและสำหรับ perfumer ท่านนั้นก็คือโดมินิกโลบิยองนั่นเองครับหรือว่าจะอ่านออกเสียงว่าโดมินิเกโลเปียงอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คือภาษาฝรั่งเศสแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะใครที่เก่งภาษาฝรั่งเศสก็มา บอกวิธีการอ่านออกเสียงชื่อของเขาให้หน่อยละกันเนาะแต่ที่ผมรู้เลยครับแล้วก็ค่อนข้างแน่ใจในกิตติศัพท์ของเขาเนี่ยครับคือเขาเนี่ยครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้ำหอมตัวเก่งตัวดังนะครับอย่างเช่นนะครับกลิ่นที่ผมใช้ในวันนี้ครับก็จะเป็นน้ำหอมของยิปซังโลคองนะครับในรุ่นกลิ่นที่ชื่อว่า L'Homme Adorable นั่นเอง และก็ยังมีอีกหลายๆกลิ่นเลยนะครับที่เป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นปังๆกลิ่นตัวแบบว่าตัวเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นของลังโคมเนาะพวกทรีเซอร์อะไรพวกนั้นเนาะคือแบบโอ้โหเป็นกลิ่นที่มันหอมแบบหอมชัดเจนมากๆเป็นหอมแบบเย้าๆยั่วๆอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ยังมีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตระกูลวายนะครับของยิปซังโลคองนะหรือน้ำหอมสายหล่อตัวพ่อแบบเซ็กซี่เย้ายวนอย่างเช่น La Nuit de l'Homme นะครับของยิปซังโลคองอย่างเช่นเดียวกันนะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะผ่านนะครับเรื่องราวประสบการณ์ความหอมของ น้ำหอมในฝีมือของโดมินิกโรบิยองเขามาแล้วนะมาแชร์กันได้ครับคุณชอบกลิ่นไหนตัวไหนของ perfumer ท่านนี้นะ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมีน้ำหอมแบรนด์คนไทยที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอีกแล้วครับท่านนะนั่นก็คือแบรนด์ของโปรดนั่นเองนะครับนี่เลยนะผมได้มาแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะก็เป็นกลิ่นที่ผมต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหแม่งโคตรชัดเจนอีกแล้วครับท่านและพอมารู้ครับว่าเบื้องหลังของการแบบว่า blend กลิ่นนี้ออกมาเนี่ยก็คือโลบิยองนะครับผมก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแม่งต้องหอมชัดแน่ๆเลยแล้วก็ในความเป็นกลิ่นรุ่นนี้คือ Gold Flower นะครับ ดอกทอง <laughs> ดอกไม้สีเหลืองทองแปลแบบนี้ดีกว่านะครับก็มาในขนาด 60 ml เหมือนเดิมราคาก็ 3,259 บาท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 นี่เลย ในเรื่องของดีไซน์นะครับของการออกแบบแพคเกจจิ้งอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะผมว่าโปรดทำออกมาได้ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นแบบ ลายที่แบบว่า level up ขึ้นมานะครับของความเป็นมิตรนะหรือว่าในแบรนด์อื่นๆของเขานะครับในเครือนะแต่ก็จะมีตัวโปรดปราณใช่ไหม <laughs> ที่แบบว่าตัวปราณนะที่แบบว่า มีความแบบเหนือชั้นกว่านั้นหนึ่งเนาะแต่ผมว่าโปรดเนี่ยคือกำลังแบบจับต้องได้ แล้วก็อยู่ใน ระดับที่ผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถหยิบใช้ได้เป็น daily use แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าหลายๆคนจะชื่นชอบได้โดยไม่ยากเลย และนี่ก็คือนะครับคำโปรยนะครับที่เขามาพร้อมกับกลิ่นใน top note middle note base note นะครับแล้วก็บ่งบอกให้รู้ว่าใครนะครับคือผู้ปรุงแต่งกลิ่นกลิ่นนี้ คือท่านนี้เลยครับโดมินิก ลอบิออง Top note ของเขานะครับตาม chart note ตรงนี้เขาก็บอกไปแล้วครับว่ามันจะมี grapefruit pink pepper นะครับก็จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบมีความแบบgrapefruit ก็จะออกแนวแบบ fruity ไหมออกแนวผลไม้ใช่ไหมแล้วก็จะมีความแบบซ่าๆนะครับของความเป็น pink pepper นะ และในช่วงกลางนะครับ middle note เนี่ยก็จะมี osmanthus jasmine tuberose orange flower นะครับก็ในช่วงกลางนี่คือก็จะเป็น main นะครับในกลิ่นของเขาคือมันเป็นความกลิ่นดอกไม้นะครับกลีบเหลืองกลีบขาวอะไรก็แล้วแต่นะให้ความคละคลุ้งหอมนวลๆหอมเย้าๆเคล้ากันไปกับบรรยากาศที่มันอยู่รอบตัวคุณก็ผมบอกเลยว่าผมใช้แล้วนี่คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสุดยอดเลยว่ะ และมันคือความหอมแบบโหออกแนวแบบนะflower scent เหรอแล้วมันคือความหอมแบบออกแนวแบบว่าเป็นแบบ powdery อะไรเงี้ยเป็นกลิ่นแป้งๆที่มีความหอมติดผิวหอมติดตัวและกระจายมากเวอร์ <laughs> ในช่วง base note นะครับก็จะมี vetiver นะครับ patchouli olibanum นะครับแล้วก็ vanilla musk โอ้โหพอปิดท้ายนะครับความห่อหุ้มด้วยเนื้อกลิ่นของความเป็นแนวแบบ musky นะครับ <laughs> วานิลานี่คือมีความแบบ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะความนัวของกลิ่นนี่คือผมว่าต้องยกให้เขาเลยแหละสำหรับ Gold Flower จากโปรดตัวนี้นะครับผมขอเปลี่ยนพิกัดใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้คือ <laughs> โยกย้ายโยกย้ายนะครับเรามาดูในเรื่องของ full presentation นะครับของไอ้เจ้าโปรด Gold Flower นะครับตัวนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเขามาในขนาด 60 ml ใช่ไหมเมื่อกี้นี้คือเขามีเป็นcover ที่เป็นตัวปลอกตัวนี้นะก็ผมแกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีด้านในเนี่ยซึ่งเป็นแบบโอ้โหเป็นกล่องกระดาษที่แบบว่ามันดูเลอค่าดีนะมันดูแบบเฮ้ยมันดูแบบมีอะไรนะเนี่ยก็จะมีลิ้นนะครับเป็นเชือกผ้าแบบนี้นะครับชักออกมาแล้วก็จะเจอกับ นี่เลย เหมือนกับเป็นปลอกอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านในก็จะมีนี่มีแผ่นเป็นแบบกระดาษสากระดาษแก้วอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของโปรดเขาเนาะ แบบนี้พอเปิดออกมาก็จะเจอกับขวดของน้ำหอมนะครับโอ้โห หรูหราฮารุฮาราอีกแล้วครับท่าน <laughs> แหม นี่เลย นี่เขาจะอยู่ในบล็อกแบบนี้นะบล็อกบล็อก <laughs> อ่ะพอเราดึงออกมาแล้วเนี่ยครับเราก็จะเจอกับนี่ ขวดของเขานะครับ แคปสีทองเหลืองอร่ามแบบนี้เลยนะครับ โปรด Gold Flower นะครับ I can buy myself flower <laughs> แหม Miley Cyrus ก็มานะครับนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับขวดสีสัน ก็ถ้าเกิดเห็นแค่สีเนี่ยหลายๆคนก็คงจะพอจับทิศจับทางได้ว่าน้ำหอมขวดนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่หอมแบบออกแนวแบบ มีความแบบฟิ้งหอมแบบเหลืองอร่ามเป็นกลิ่นดอกไม้คลุ้งๆฟุ้งๆอะไรแบบนั้นเลยนะหอมแบบหรูๆหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นคือถ้าเอาจริงๆนะผมเห็นแค่แพ็กเกจเนี่ยผมก็จะรู้สึกแล้วว่ากลิ่นเนี่ยจะต้องมีความแบบว่าโอ้โหแบบว่าคุณหญิงคุณนายหรือว่ามีความแบบหรูหราอะไรแบบนั้นนะซึ่งมันก็พอจะจับทางได้อะไรอย่างนั้นแหละนะสำหรับไอ้เจ้าโปรด Gold Flower นะครับเขาจะเป็นหนึ่งในรุ่นในตัวที่เป็นกลุ่มของความเป็น The Classic Collection นะครับของโปรดเขาเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีกลิ่นอะไรตามๆกันมาอีกนะก็ลองเข้าไปหาข้อมูลดูได้นะครับที่เพจของเขานะในโปรดนะครับ แคปของเขาหรูหราไหม ประมาณนี้แหละ ผมฉีดลองดมแล้วก็ใช้งานมาแล้วนะครับก็ช่วงสัปดาห์ก่อนนะที่ผมได้มาเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าโอ้โหกลิ่นเนี่ยมีความแบบ หอม หอมแล้วมันหอมอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะหอมถูกใจใครไหมหรือว่าถูกใจคุณไหมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเราตีความว่ามันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งหอมๆเนี่ยครับ Gold Flower เนี่ยคือตอบโจทย์นะแน่นอนครับ กลิ่นแรกที่ออกมาเนี่ยแน่นอนมันจะออกแนวแบบมีความแบบมีความซ่าๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นอิทธิพลของความเป็น Pink Pepper นะแล้วก็จะมีความออกแนวแบบ ซ่อนแบบไม่เชิงว่าเปรี้ยวอ่ะแต่มันจะมีความออกแนวแบบ fruity แต่ไม่เยอะนะเพราะว่ามันจะมีความที่มันพวยพุ่งออกมาเป็นความเป็นกลิ่นดอกไม้กลีบช่อขาวๆเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันลอยออกมาแบบเร็วมากๆแล้วก็จะเป็นแบบเซตตัวออกเป็นแป้งแบบ ไปเป็นแป้งแบบเร็วเหมือนกันน่ะเหมือนกับว่าพอเราประโคมเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันติดผิวหอมไปเลยหอมแบบติดยาวๆไปเลยเนี่ยครับ อีกสักหน่อยหนึ่ง นะก็ใดๆเนี่ยคือ The Classic Collection กับความเป็น Gold Flower ตัวนี้ของโปรดเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยครับมันก็จะ เฉกเช่นน้ำหอมในความเป็นฝีมือของลอปิยองเขาเนี่ยครับเขาก็จะมีความแบบเด่นอยู่แล้วนะในกลิ่นของแนวแบบดอกไม้ที่มีความหอมแบบชัดเจนนะครับคือหอมและต้องหอมแบบชัดไปเลยนะอย่างที่เราสัมผัสได้อย่างตัว Trésor นะครับของตัว Lancôme หรืออย่างพวกแบบ Yves Saint Laurent นะครับไอตัว La Nuit de l'Homme เนี่ยครับก็จะเป็นกลิ่นของหนุ่มหล่อที่แบบหอมแบบเท่ๆมีเสน่ห์แล้วแบบว่าชัดเจนมาเลยครับว่าผมเนี่ยหล่อมากและผมเนี่ยหน้าซุกหน้าใสมากๆต่อยาวมาถึงจากไอ้เจ้าตัวที่เป็นแบบ Yves Saint Laurent ตัว Y อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสายสดชื่นแต่พ่อเนี่ยครับก็นำเอาความหอมและมีเสน่ห์ความเย้าๆความชัดเจนอะไรบางอย่างนะครับซ่อนเข้ามาในน้ำหอมกลิ่นนานๆที่พ่อเขาแต่งออกมานะต้องเรียกว่าพ่อเลยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> และถ้าจะมาถามนะครับว่า Gold Flower เนี่ยเหมาะกับใครนะผมว่ามันเหมาะกับสาวๆนะหรือว่าจะเป็นคุณผู้หญิงก็แล้วแต่คือผมก็จะต้องบอกแบบนั้นน่ะจะบอกว่าเหมาะกับผู้ชายเหรอก็เกาหัวนิดนึงแล้วก็ต้องบอกว่าก็ได้มั้งวะคืออย่างที่บอกคือมันคือสิ่งหอมคือของหอมๆเนาะจริงๆคือน้ำหอมเนี่ยมันไม่ต้องไปจำกัดจำความอะไรกับความเป็นเพศสภาพอะไรก็แล้วแต่หากคุณอยากได้ความหอมอะไรแบบนี้คือแบบคุณชอบแบบกลิ่นแบบดอกไม้ฉ่ำๆหอมอะไรแบบนี้นะคุณก็จัดไปเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะแต่ก็ถ้าหากแบบว่าสาวๆหรือว่าที่จะไปแบบตามตรงตามสภาพของความเป็นกลิ่นแนว flower เนี่ยผมก็จะต้องบอกนะครับว่าคุณผู้หญิงนะครับที่เป็นสาวมั่นนะครับหรือว่าอยากจะใช้น้ำหอมเพื่อเสริมสร้างบุคลิกให้ดูแบบว่ามีความหอมแบบว่าหอมคละคลุ้งกลิ่นแป้งๆติดผิวติดตัวไปทั้งวันดูแบบมีเสน่ห์นะครับก็เลือกใช้ได้เลยนะสำหรับ Gold Flower นี่คือตอบโจทย์นั้นคุณแน่นอนหากคุณเป็นคนชัดเจนเป็นสาวชัดเจนนะครับว่าฉันมีกลิ่นหอมฉันมีกลิ่นตัวที่หอมมากมาดมฉันสิ <laughs> อะไรแบบนั้นนะ Gold Flower นี่คือเป็นน้ำหอมกลิ่นนั้นที่จะนำพาความรู้สึกเหล่านั้นให้กับคุณได้แน่นอนเลย และทีนี้หากเราจะมาพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายตัวของเนื้อกลิ่นนะครับ longevity นะครับความติดทนนานอะไรเนี่ยคือผมบอกเลยครับว่า ทำได้ดีโคตร <laughs> ดีมากดีแบบโป้งปังปังโป้งปังโป้งเป้ง <laughs> ดีแบบดีไปเลยคือ จะพูดไงดีถ้ามี10เต็ม10นะคือผมให้ไปเลยแบบว่า10 เพราะว่ามันติดผิวดีมากๆและกลิ่นท้ายๆที่ติดผิวเนี่ยคือมัน โอ้โหคือคุณครับมันหอมหอมน่าดมชวนดมอะไรขนาดนั้นนะต้องบอกแบบนี้นะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าหากใครนะครับที่เป็นสาวกนะครับของโดมินิก โลปิยองนะครับก็ น่าจะชื่นชอบตกหลุมรักกับไอ้เจ้า Gold Flower ของโปรดได้ไม่ยากเย็นเลยนะใครแบบชอบกลิ่นแนวดอกไม้กลิ่นแป้งๆนะครับก็จะมีความสดชื่นที่ซ่อนเข้ามาเล็กน้อยนะครับให้รู้สึกว่ามีความแบบตื่นๆนิดนึงนะแต่ใดๆแล้วเนี่ยคือถ้าคุณชอบแนวแบบนี้นะครับเลือกไปเลยไม่ผิดหวังเนาะเอาเป็นว่ายังไงผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยเหมือนเดิมนะหากคุณเพิ่งผ่านมาเจอช่องนี้นะครับของชอบรีวิวกับความเป็นเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมก็ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดผมจะพาไปดมอะไรหอมๆอีกนะครับติดตามกันเอาไว้วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย